When she was just a girl.
We're like diamonds in the sky.
Don't you worry, child.
Yeah, except for me.
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราการจัดการอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีและมาอยู่กับดิฉันตองกมลรัตน์ค่ะ
ดิฉันพลอยนพมาศค่ะ
ดิฉันคคนางฟ้าค่ะ
ดิฉันสุวภัทร พุทธ
ดิฉันเนยมาธิตาค่ะ
และเป็นที่รู้กันว่าตอนนี้เราอยู่กันที่กาแฟบ้านปู่ และเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับนักธุรกิจหนุ่มที่เพิ่งประสบความสำเร็จไป 12 ปีอยากรู้แล้วใช่ไหมคะเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ
นี่นะคะก็คือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมา 12 ปีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับเจ้าของร้านค่ะ ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมชื่ออนนบวัฒโนนะครับชื่อเล่นชื่อทายนะครับผมเป็นเจ้าของร้านกาแฟบ้านปู่ครับ
พี่ทาช่วยเล่าจุดเริ่มต้นในการทำกาแฟบ้านโป่งรวมไปถึงบอกแรงบันดาลใจให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมก็สำหรับกาแฟบ้านปู่นะครับของเราเนี่ยผมตั้งมาตั้งแต่ 12 ปีที่แล้วนะครับ อันดับแรกก็คือที่อยากเปิดร้านกาแฟก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบขายของอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่า กาแฟก็คือสิ่งที่เราอะชงตั้งแต่เด็กๆคือ เด็กๆอะพ่ออะชอบให้เราชงกาแฟให้พ่อกินอะไรเงี้ยครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็แอบชิมกาแฟพ่อประจำอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยเฮ้ยพอหลังจากเรียนจบอะไรเงี้ยครับ มันเป็นสิ่งที่ เรารู้สึกว่าเราชอบการขายของก็เลยเอาสิ่งที่ชอบก็คือกาแฟกับการขายของมารวมกันก็เลย อยากจะเปิดร้านกาแฟซึ่งตอนนั้นถามว่าร้านกาแฟในสุราษฎร์ก็มีไม่เยอะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำร้านที่แบบ เป็นร้านที่มีบรรยากาศเหมือนบ้านอะไรเงี้ยฮะให้กับลูกค้าได้นั่งก็เลย เป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านกาแฟบ้านปู่ในตอนนั้นครับ
แล้วหลังจากเปิดธุรกิจมา 12 ปีเป็นยังไงบ้างคะ
12 ปีแล้วนะครับจริงๆปีแรกที่เปิดมาอย่างเงี้ยก็คือคู่แข่งเราอาจจะไม่เยอะมากเพราะว่าสมัยก่อนอะ ร้านกาแฟส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านกาแฟโบราณหรือว่าจะเป็นแบบกาแฟที่ว่าตอนเช้าๆอะไรเงี้ยครับซึ่งร้านกาแฟสดอะสมัยนั้นยังมีน้อยมาก ของเราเนี่ยเป็นเจ้าแรกๆเลยก็คือประมาณสัก5-6 ร้านสมัยนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็น ยังไงอะคู่แข่งก็คือไม่เยอะลูกค้าก็คือเขาก็สามารถมาร้านเราได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นอะไรเงี้ย แต่พอสักประมาณสัก3-4 ปีอย่างเงี้ยครับร้านกาแฟเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ทำให้ยอดมันก็กระจายตัวแบบไปร้านอื่นบ้างไปร้านนู้นร้านนี้บ้างแล้วก็ ลูกค้าเราส่วนใหญ่เขาก็แบบเริ่มจะเปิดร้านกาแฟเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยฮะทำให้ยอดก็ตกลงมาเรื่อยๆครับผม
อะไรคือปัจจัยที่ทำให้พี่ทายประสบความสำเร็จในธุรกิจคาเฟ่คะ
ปัจจัยจริงๆก็คือถ้าเกิดเราทำร้านกาแฟหรือว่าเราทำร้านอาหารทั่วๆไปอะครับการทำธุรกิจจริงๆมันคือการที่จุดเริ่มต้นมาจากใจรักก่อนนะครับพอใจรักเสร็จแล้วทีนี้เราเริ่มศึกษาเราเริ่มเรียนรู้ พอเราเรียนรู้ปุ๊บทุกอย่างครับมันจะออกมาดี อย่างที่เขาบอกก็คือเราเอาใจลงไปทำงานนะครับอย่างไงมันก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้วทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่า เราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสังคมว่าเออสมัยนี้เขากินอะไรยังไงเขาเปิดร้านอะไรยังไงบ้างเนี้ยเราก็ต้องปรับตัวตามสังคมแล้วก็ปรับให้ร้านมันไปต่อได้เรื่อยๆครับผม
ตอนนี้ธุรกิจคาเฟ่ในสุราษฎร์เปิดเพิ่มมากขึ้น พี่ทายมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
จริงๆธุรกิจคาเฟ่ในสุราษฎร์ ถือว่า ประสบความสำเร็จนะสำหรับผมก็คือสมัยนั้นอะสมัยก่อนเนี่ยผมเปิดร้านอะไรเงี้ยแรกๆเลยก็คือร้านจะยังไม่เยอะแต่ตอนนี้โหเยอะมากแบบทุกซอยเดินไป 100 เมตรเหมือนยิ่งกว่าเซเว่นอีกนะครับก็ถือว่ารู้สึกจากเจ้าของธุรกิจเองนะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าทำให้ลูกค้าเนี่ยมีโอกาสได้เลือก
ใช่
ร้านไหนดีเขาก็เข้าร้านนั้นร้านไหนที่รู้สึกว่าเขาเข้าแล้วรู้สึกว่าแบบเออมีความสุขเขาก็ สามารถเลือกได้ไม่ได้แบบว่าเจาะจงว่าเฮ้ยเราต้องไปดึงลูกค้าคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเราสามารถให้ลูกค้าได้เลือกของเขาเองรู้สึกว่ามันเป็นการกระทำที่ ยิ่งร้านยิ่งเพิ่มขึ้นอ่ะเราก็ยิ่งรู้สึกดีครับผม
อะไรที่เป็นจุดเด่นทำให้คนนึกถึงคาเฟ่บ้านปู่คะ
บ้านปู่จริงๆก็คืออย่างที่บอกเลยตามชื่อเลยครับร้านกาแฟบ้านปู่ก็คือบ้านของเราเนี่ยเป็นบ้านของปู่จริงๆก็คือบ้านของปู่ของพี่นี่แหละครับ เราก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้เข้ามาและรู้สึกว่าเหมือนเป็นบ้านเหมือนได้นั่งกินกาแฟอยู่ในบ้านแล้วก็มีคนในบ้านทำให้กินอะไรเงี้ยครับผมให้รู้สึกถึงความอบอุ่นในร้านกาแฟ
พี่มีคำแนะนำยังไงสำหรับคนที่สนใจจะเปิดธุรกิจคาเฟ่เป็นของตัวเองในอนาคตไหมคะ
คำแนะนำก็คือจริงๆอย่างที่บอกย้อนกลับไปคำถามสองสามคำถามที่ผ่านมาแล้วกันว่าเอาใจลงไปทำอะครับยังไงก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเราทำโดยที่เราไม่รู้สึกติดขัดอะไรอะเราทำด้วยใจรักเราทำด้วยความชอบของเราอะครับยังไงความสำเร็จมันอยู่ตรงหน้าอยู่แล้ว ครับผม
โห เป็นการสัมภาษณ์ที่ได้ความรู้และได้ประโยชน์มากๆนะคะ ก็ขอบคุณพี่ทายนะคะที่ให้ความรู้พวกเรานะคะ
ครับผม
และก็เสียสละมาให้ความรู้แก่พวกเราในวันนี้นะคะ
ครับยินดีครับ
ให้พี่ทายฝากช่องทางร้าน
สำหรับร้านกาแฟบ้านปู่นะครับของเราก็เปิดทุกวันนะครับ10โมงถึง6โมงเย็นนะครับผมอยู่ราชบำรุงซอย5นะครับเยื้องๆกับสหกรณ์ครูนะครับผมอาหารจะเป็นพวกเค้กแล้วก็พวก snack ครับแล้วก็จะเป็นเครื่องดื่มต่างๆกาแฟนะครับผมก็ลอง มาที่ร้านได้นะครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ทายมากๆนะคะ
ครับผมยินดี
ไม่ว่าม้าจะเร็วแค่ไหนเราก็ต้องแพ้ลาอยู่ดีนะคะสำหรับวันนี้ พวกเราขอลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย